เนี่ยผมรอผมยืนให้เขาตี ulti เลยครับยังไงก็ไม่ตายเนี่ยครับ ผม ulti ใส่แล้วตามไปหนึ่ง kill ปาดอกโดนไหมปาดอกโดนปุ๊บตามไปครับผมไม่มีใครเขาจะล้วงเพื่อนผมหรือเปล่าแล้วผมก็เก็บเคนไปได้ครับ แต่วันนี้ Murad ได้กลับมาเงาครับผมผมก็ flicker แล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็เสียบไปครับผมได้ triple kill นะครับผมเดี๋ยวเราพามาดูภายในเกมนะครับว่าผมจะสู้ Murad ยังไงครับผมกับการตัวที่เขาบอกว่าชนะทาง Florentino สามดาวเลยนะครับผม อืม ผมมีเหตุผลอยู่นะครับ ถ้าผมเจอ เอ้ยหมายถึงแบบเหตุผลที่เอาพลังแฝงดาบมานะครับคือผมเจอแบบตัวบางๆเยอะผมจะเอาพลังแฝงดาบมานะครับผมมันจะช่วยในการ burst damage นะครับผมเพราะว่า มันยืนไม่ไหวนะครับผม อืม ถ้าพลังแฝงโล่มานี่ผมชอบเอามาตอนที่แบบเขาดูหนาๆทีมเขาได้หนาหน่อยนะครับผมอืม ก็เวลแรกก็ไม่มีอะไรครับผม อ่าดูไปก่อนนะ อันนี้ผมจะให้ดูเกมเต็มเลยนะครับผม ก็ปาดอกขู่ไปหนึ่ง step อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูการออกของแล้วผมจะไม่ไม่ปิดอะไรนะจะไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่า อันนี้ผมเห็น skill เขาว่านะครับผมผมก็เลยแบบพยายามทำให้เวลสองก่อนนะครับผมแต่ว่าช็อตนี้เขาปาโดนผมนะ ปาหนึ่งโดนผมจะได้ว่าผมจะสวนนะครับผม อ่านี่กบมาแล้วผมผมเลยแบบ flick ใส่แต่ว่าไม่โดนครับผมอืม ปึ๊บผม skill สองไปแล้วครับแต่ว่าเลือดมันเหลือหนึ่งครับผมที่ที่จะแบบละไอแบบเป็นยังไงแลกกันได้นะอืม ถ้าผมพูดติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ ผมก็โดน first blood ไปนะครับผมช็อตนี้ อ่า ตอนนี้ผมก็ฟาร์มก่อนเพราะว่าตังค์ผมนี่น้อยสุดในทีมแล้วนะครับผม ก็ดูอย่างนี้ได้ปะเนี่ยครับตังค์ผมน้อยมากครับผมอืม อ่าจังหวะนี้ผมก็ฟาร์มไปก่อนนะผมผมเป็น creep ตัวไหนผมก็จัดเลยนะ เดี๋ยวผมไม่รวยนะผม อ่าชิ้นแรกที่ผมจะออกก็เป็นรองเท้าเกราะนะ เป็นเป็นตัวที่แบบแก้ทางได้ดีมากเลยสำหรับพวก fighter ด้วยกันนะ แม้กระทั่ง carry ก็แก้ได้นะเออ มันปรับใหม่มามันลดพลังโจมตีของรองเท้าก่อนเนี่ยเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะเลยนะสำหรับ Florentino เพราะว่าออกแทงล้วนอยู่แล้ว <coughs> อันนี้ผมก็แจ้ง creep ไป ผมเห็นเพื่อนปวอยู่เลน Dark Slayer ครับผมผมก็ จะไปล้ำช่วยเพื่อนนะครับเราดูว่าผมจะรั่วขนาดไหนครับผมไป let's go ปาดอกโตนปึ๊บสี่หนึ่งครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับจังหวะนี้เข้าไปโง่แบบนี้ก็ตายไปเถอะครับอืม อ้าว อันนี้ถือว่าเป็นการแบบว่าความผิดพลาดของผมนะครับ ในการที่เข้าแบบไม่ดูอะไรเลยนะครับผม คือใน map คือผมไม่เห็นเนี่ยเอาจริงๆคือผมเห็นแค่แบบตัวเดียวนะพอผมไป ulti ใส่ปุ๊บแม่งโผล่มาสี่ตัวเลยนะเออ มา ตอนนี้ผมออกเป็นลุงทุยผมจะออกเป็น ไอ้รถโคดาวสิบอะไอ้ เขาเรียกอะไรอะไอ้รอรอดูผมจำชื่อมันไม่ได้ ฮะ มาเดาดูว่าผมจะสู้ยังไงนะผมสลับมูลาด อ่าโอเค นี่ผมไล่ให้เขากลับก่อนเลยนะครับผม <coughs> อ่าเดี๋ยวดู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  ปึ๊บ อ่าผมปาดอกขัดนะผมนี่ครับแล้วก็ดักเงานะผมว่าผมรู้ว่าเงาเขาอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ยผมก็ฟิกตามเลย แต่นี่ผมปาดอกไม่โดนนะครับผมถ้าปาดอกโดนน่าจะตายนะครับอืม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแก้มูลก็คือปาดอกขัดแล้วผมแล้วก็เอาพลังแฝงดาบมานะผมมันช่วยในการ burst damage นะครับผม อ่าอันนี้เขามาสับผมฟรีนะคือผมไม่มี skill หนึ่งไงไม่งั้นเขาตายไปละ แต่ว่าทางด้านทูเลนนะครับผม ทูเลนก็เก็บไปได้นะผมเพราะว่ามูราดไม่มี skill สองนะอืม ก็ถือว่าได้ assist มานะผม อ่ะ จังหวะนี้ผมก็มาตี dark กับทูเลนนะครับผม เราก็ดำลำ dark ไป <coughs> เสียงลงเสียงโหลโทษที อืม <coughs> เดี๋ยวนี้ผมก็ฟาร์มไปครับ สกอร์ตอนนี้ผมก็ยังเป็นศูนย์สองอยู่นะเออผมยังไม่ค่อยได้ kill เท่าไหร่ครับช่วงต้นเกมนะเพราะว่าผมเน้น save เพราะว่าผมยังไม่มีของ ถ้าบวกกันตรงๆเนี่ย ผมจะบางนะครับผมผมจะแบบโดนไปทีโดนทีก็ครึ่งหลอด นี่ผมดักเงานะผมรู้ว่าเขาตี creep อ่ะปึ๊บใช้หนึ่งไปแล้วครับใช้ใช้หมด skill แล้วครับผมแล้วผมก็ใส่เลยครับ ปั๊บ แต่ว่ามันอยู่มันอยู่ในเงาครับผมเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มันอยู่ในพุ่มครับผมมันลำยากครับมันจะแบบ ไม่ไม่ไม่แบบ auto auto มันจะยากครับถ้าลำในพุ่มอ่ะเออ นี่ผมรอเขามาตี creep ของผมแล้วผมก็ปาเลยครับปาหนึ่งใส่เลย อ่าเห็นปะเห็นปะแค่นี้ผมมันก็ไม่กล้าใส่ผมแล้วครับเพราะว่ามันเริ่มรู้แล้วครับว่าผมได้จับจังหวะมันเป็นนะเออ ก็คือ ก็คือพยายามปาหนึ่งดอกแบบหนึ่งอะปาหนึ่งดักอะเออไม่ใช่มันเก็บเก็บ stack สองมาใกล้ๆแล้วแล้วปาหนึ่งใส่เลยเว้ย ไม่ก็รอ ulti นะครับผม อันนี้ก็คือจะทำให้ศัตรูแบบไอไอมูราดครับมันจะแบบเออเนี่ยครับผม มา แล้วก็ลำ creep กลางไปครับช็อตนี้ ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับผมช่วงต้นเกมเพราะว่าผมเน้น save ครับผมเพราะว่าผมตายไปสองตัวแล้วผมจะตายเพิ่มไม่ได้นะ อืมช็อตนี้ก็ลำ creep ไปครับผม ก็ช่วงแรกก็ อาจจะเห็นที่ผมลำ creep บ่อยหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมต้องเน้นฟาร์มนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยเน้นบวกนะอืม อ่าผมไปเช็คพุ่มครับตรงนี้ ผมไปเช็คว่ามันมาหรือเปล่า เดี๋ยวผมเห็นมันโผล่ในแบบแล้วผมก็เคลียร์รีบเคลียร์บนเลยครับ เนี่ยช็อตนี้ ไอ้ช็อตนี้ผมเห็น Murad อยู่กลางนะคอสอยู่กลางนะผมผมก็เลยทำการไปตีบนแบบฟรีๆครับ อ่าตีบนเลยครับผม แล้วผมเดานะครับว่านาคอสจะไม่ขึ้นมานะครับผม เหมือนเหมือนผมอ่านใจนาคอสแบบประมาณแบบว่ามันกลัวผมเอ้ยมันมันคิดว่าผมไม่กล้าดันนะครับผม ผมก็เลยแบบ อ่านมันอีกขั้นหนึ่งก็คือดันไปเลยครับผมอืมแต่ก็เสี่ยงอยู่นะแต่ว่า มามาดูช็อตนี้ครับผมผมช็อตนี้ผมดักนาคอสนะเพราะว่านาคอสปกติจะเป็นตัวที่แบบหิวหิว creep นะผมป่าโดนผมนะอันนี้ ผมก็ลำไปครับเสียดายนะครับผมที่ช็อตนี้ที่ผม ulti เบ้านะครับอืม ก็ถ้าผม ulti โดนก็มีสิทธิ์ kill ได้อยู่นะ ก็ประมาณนี้สำหรับอ่านเกมนะเออ อ่ารอรออันนี้ผมรอผมรอนะผมเก็บหนึ่งรอนะผมเก็บหนึ่งรอแต่ว่าเขาไม่มาครับผม แล้วผมปาอะไรอ่ะเออ มาผมก็พยายามฟาร์มฟาร์มไปครับผมตอนนี้ผมมีเกาะสะท้อนแล้วนะ อ่าแล้วผมมีไอชิ้นลด cooldown อ่ะเออ ช็อตต่อไปแล้วผมผมจะออกเป็นกันเวทก่อนนะครับผมคือผมเน้นถึกไปเลยนะผมเพราะอีนี้เป็น skill เวทรัวๆไง ผมผมยังไม่ออกฟอสเคปนะ ผมจะออกกันเวทก่อน บางคนเขาจะออกเกาะเอ้ยดาบใหม่ไปแล้วอ่ะเออแต่เกมนี้ผม ไม่ดีกว่า นี่ครับผมรอให้เขาปาดนะดูดูดูผมรอให้เขาปาด อ่าผมรอให้เขาปาดนะเขาปาดปุ๊บผมขัดนะเห็นปะ เห็นปะผมมีเกาะสะท้อนแล้วเขาตีผมไม่ค่อยเข้านะผม ulti ใส่เลยนะ เนี่ยอันนี้ผมปาดอกว่าวนะผมอืมเห็นปะเห็นปะคือเขาทำอะไรผมไม่ได้นะครับ เนี่ยผมรออันนี้เลยครับเนี่ยผมรอผมยืนให้เขาตี ulti เลยครับยังไงก็ไม่ตายครับเนี่ยครับ อย่างนี้ก็คือการแก้ Murad นะครับผม เราต้องดูของ Murad ด้วยนะครับว่า Murad มีดาบแดงหรือเปล่านะครับช็อตเมื่อกี้ถ้ามีดาบแดงผมอาจจะตายแทนนะเออ <coughs> นี่ครับนี่คือวิธีการกด Murad นะครับผมอืม การดักอะดัก ใครที่เล่นฟอร์เรนนะครับผมก็ควรที่จะดัก Murad ให้เป็นนะครับผมเป็นเรื่องพื้นฐานเลยนะเวลาเราเจอแก้ทางนะครับ นะครับไปต่อครับ <coughs> อันนี้คือผมเห็นกบโดนลุมนะผมก็เลยจะไปช่วยนะผมแค่ผมเดินเดินแบบเดินไปเห็นหน้ามันก็หนีแล้วเห็นปะ อันนี้คือการ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกไมค์เกมนะผม แบบแห่หาคีไปอ่ะฝั่งตรงข้ามก็ไม่กล้าเข้าเพราะว่าผมเล่นเป็นทางด้าน Florentino นะทุกคนก็จะรู้ดีว่า มันชอบแปะแต่เอซุยแปะ ulti ใส่แทง ในกลางเข้าครับผมผมจะไปช่วยเพื่อนครับช็อตนี้เรามาดูกันว่าผมจะทำอะไรผม ulti ใส่แล้วลำไปหนึ่งคิว ปาดอกโดนไหมปาดอกโดนปุ๊บลำไปครับเรียบร้อยฮะ ก็ได้สองตัวเลยครับผมแต่ว่าเลนล่างนี่ Murad Murad เขาตัด wave ส่งครับจังหวะนี้ผมก็ได้ทำการไปดักเขานะผม มาดูว่าผมจะดักเขาได้หรือไม่ ปุ๊บเขา warp กลับครับผมโอเคจังหวะนี้ผมเคลียร์ creep เลยนะครับผม เพราะว่าผมรู้ว่าเพื่อนยังไงก็ปิดครับผมนี่ครับเรามาดู Murad กันดีกว่า เพื่อนผมปิด Murad ครับ ตาม Murad ก็ตายไปครับผมผมก็เคลียร์ creep ชิวๆเพราะว่าผมตามไม่ทันเพราะว่า Florentino มันวิ่งช้าผมก็เลยเคลียร์ creep ให้มัน creep มันสูงๆด้วยครับอืม แม่ผมเคลียร์ creep เสร็จแล้ว เห็นไหมช่วงนี้คือ Murad เขาจะไม่กล้ามาหาผมแล้วนะครับเพราะว่าผมขัดเขาได้นะเออ ไอ้ผมก็ใส่เลยครับผม เห็นปะ ปึ๊บผมมาติดใส่เรียบร้อยครับได้หนึ่งคิว ปรับลำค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 รับไปครับอีกหนึ่งคิว ก็ได้มาสองครับช็อตนี้ก็คือถือว่าแบบลำช่ำนะ อันนี้คือ auto lock ครับคือเอลโซมันหายตัวอยู่แล้วแบบ auto lock มันจะไม่ทำงานนะครับผมก็เลยแบบเสีย skill หนึ่งเสีย flick ไปนะครับ <coughs> ส่วนนี้ผมก็ส่วนนี้ผมก็เคลียร์ creep ไปครับผม ผมรู้ว่าไม่มีใครกล้ามาเติมผมอยู่ละ แต่มันมี Murad มาดิแต่ว่าผมไม่กลัวอยู่แล้วครับผม คือเลือดครึ่งหลอดผมอะเท่าเท่า Murad นะผมถ้าผมเลือดครึ่งหลอดนะเออ นี่เดี๋ยวผมก็เคลียร์ล่างไป เนี่ยครับ เลนล่างบวกกันเยอะครับผม ผมดูได้แมทแล้วผมเห็นแล้วนะ มาดูว่าผมจะทำอะไร ผมขึ้นไปช่วยเพื่อนนะครับผมทำไมมึงไม่ตีป้อมวะ โอเคเอาเป็นว่าเป็นความคิดที่ดีในการขึ้นไปช่วยเพื่อนนะครับ ไปครับผมผมแปะ ulti ใส่เลยยังยังว่ะแปะ ulti ใส่เลยสวยครับแปะ ulti ปุ๊บไล่ลำเอ๋อ ลำเอ๋อปุ๊บยังไงไปดอกโดนลำต่อไหมเฮ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงคือค้างคือแค่กุ๊กกุ๊กเออเออได้คิวอยู่เคได้คิวอยู่โอเคถือว่าคุ้มถือว่าไม่เสียอะไรเยอะ มาเดี๋ยวผมรีบไปตอนเกิดเลยแล้วกันนะครับผม มาเดี๋ยวผมรีไปตอนเกิดเห็นปะช่วงหลังๆคือ Murad ครับ Murad เขาจะแบบ เริ่มไม่กล้าติดใส่ผมแล้วนะเพราะว่ากลัวผมขัดนะครับ นี่ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับการกด Murad นะครับผมเราจะไม่แพ้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เราจะไม่แพ้กันเลยนะครับผมถือว่าแบบสู้ได้เลยครับ สำหรับใครที่บอกว่า Murad ชนะฟอร์เรนสามดาวก็แล้วแต่ฝีมือครับผมแล้วแต่ชั้นเชิงนะอันนี้ <coughs> มาครับแล้วผมอันนี้เลยนะเคลียร์คลิปเลย อันนี้คือผมดักนาคอยว่าเขาจะมาตีป้อมหรือเปล่าแต่เขาก็ไม่มานะผมผมก็เลยเคลียร์คลิปไป มา ผมเห็น Murad แบบแหลมครับผม ทูเลนก็เข้าไป ulti ใส่นะแต่ว่าโดนหลบได้นะผมแต่นาคอส skill หนีไม่มีครับผมผมก็เลยใส่นะ แต่ว่าผมโดนผลักครับผมก็เรียบร้อยไปครับยังไม่ตายครับผมยังมีชีวิตรอดอยู่บนโลกใบนี้ ผมกูรู้พูดเที่ยเนี่ยผมก็ warp กลับนะผมช็อตนี้ผมจำได้ โอเค แต่เพื่อนเอาให้แล้วผม เพื่อนผมนี่ถือว่าตึงเลยนะผมเพราะว่าผมแบบเข้าไปแทงแล้วแบบเสีย skill อะไรเงี้ย มันเสีย skill ใส่ผมแล้วเพื่อนเอาให้นะครับเออก็ถือว่าเพื่อนเล่นดีนะครับ เห็นไหมทุกคน สังเกตเลยว่า Murad จะไม่เข้ามาปาดผมแล้วนะครับ จังหวะนี้ผมพิมพ์บอกไฮเตะว่าเดี๋ยวผมแทงให้นะครับสำหรับ Dark Slayer เพราะว่าฝั่งมันตายสามนะครับผมยังไงก็ไม่กล้าลาดอยู่แล้วนะครับ แต่มีแท็บ เอล ศูนย์นะครับโชคดีหน่อยนะผมที่ผมลำไม่เห็นแท็บ เอล ศูนย์นะอืม แต่ไฮยาไฮยาไปเห็นแต่ว่าแท็บ เอล ศูนย์เห็นตอนนี้ก็เสียเสียไปแล้วครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ทันเวลาครับผมช้าไปแล้วเออ จังหวะนี้คือผมขึ้นไปช่วยกบนะแบบแผ่หาคีใส่เขาก็ไม่กล้าไล่ต่อแล้วครับอืม ก็นี่แหละข้อดีของ Florentino เราสามารถเล่นไมค์เกมได้เรื่อยๆเลยครับ มาจังหวะนี้ผมรู้ว่าคลิปเข้ากลางแน่ ผมก็เลยดักครับผม ผม ulti ใส่เทครับไต่ ลำครับลำต่อลำต่อยังไงผ่านมาหาเจอ carry ปึ๊บปาดอกโดนไหมไม่โดนครับจังหวะนี้ถอยก่อนโอเคยังถอยได้ครับ จังหวะนี้ ทูเรนเขาหลบหลบ Murad แล้วผมปาดอกใส่โอเคเรียบร้อยครับ เฮซิตขึ้นไปเจ็ดแล้วครับจังหวะนี้ นาคอสเข้ามา กันจากกันกลางครับจังหวะนี้แต่ว่ากันได้อยู่ครับไม่เสียอะไรฮะแต่ว่าจะเสียป้อมบนไปแล้วนะครับผมทางด้านของเลดทีมครับอืม อันนี้คือผมยืนขู่แล้วครับยืนขู่ให้เขาเคลียร์ยากๆหน่อยครับอย่างน้อยถ้าจะ ถ้าจะกันป้อมก็ยากๆหน่อยนะครับผมเออมา เลนล่างเข้านะครับผมแต่ว่า ไม่ได้นะครับผมเราจะดันฝืนดันไม่ได้เพราะว่าเพื่อนเราโลนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็รีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดันบนนะครับผมเพราะว่าผมเห็นเพื่อนอยู่ขวากันเยอะนะครับผมถ้าเราดันบนเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะแบบแยกพวกมันออกมาจากกันได้นะเออ นี่คือเรื่อง basic เลยนะครับผม เนี่ยแค่ผมยังไม่เคลียร์ creep อ่ะมันเดี๋ยวมันก็โผล่มานะครับผมสักตัวหนึ่ง นะคอยเอาแดงละ เลนกลางเพราะผมเลนกลางโอ้โหไม่ เลนกลางเลือดแบบเลือด low อะครับอืมเขาเลยจัดให้เลยนะครับดับแดงนาคอสเรียบร้อยครับปาดให้ โอเคจังหวะนี้ผมดัก Murad นะ เห็นป่ะ Murad เขาไม่กล้าแหลมแล้วนะเว้ยแต่แบบถ้าเป็น Murad คนอื่นอะถ้าแบบคนเล่นฟอร์เรนไม่ชอบหน่อยเขาจะแบบมาปาดแล้วเขาจะไม่กลัวอะไรแล้วนะครับผม คือผมออกเคียวเลยนะถ้ายิ่งฟอร์เรนออกเคียวอ่ะผมบอกเลยว่า god tier ถ้าเป็นมันเป็นอมตะแล้วมันดูดเลือดตอนอมตะได้ครับผม ถ้าลำช่ำๆหน่อยก็ดูดเลือดตอนอมตะก็โกงมากครับผมคุณจะไม่ตายสักทีนะเออ นี่ความลับของฟอร์เรนเลยครับผม อันนี้ผมขัดไม่โดนนะอันนี้ผม reflect ช้าไปนิดเดียว เห็นป่ะเขาจะไม่กล้าเล่นสุดแล้วเว้ยแล้วยิ่ง late game อ่ะ Murad อ่ะฟันผมอย่างงี้ก็ไม่เข้าเว้ย อืม นี่ก็ฟาร์มของไปครับผมยิ่งเกมนำยิ่งฟอร์เรนยิ่งโหดนะครับผมยิ่งเจอ Murad เนี่ยเพราะเป็น Murad Murad เป็นตัวที่ใช้ skill นะครับผมมันจะปาดไม่ค่อยเข้านะ นี่กบโดนครับผม โอเคกบไม่ตายครับ อันนี้ผมบอกเพื่อนใจเย็นๆแต่ว่าผม ulti เข้าไปครับแล้วผมก็ skill ออกมาได้ไหมยังเก็บฮิวยังกดฮิวได้อยู่โอเคยังถอยได้ครับแต่ว่าเพื่อนเราบวกไปแล้วนะแต่วันนี้ผมกด warp นะอืม
A red team tower has been destroyed.
จากนี้ผมก็เคลียร์บนไปไม่ค่อยมีอะไร เมื่อไหร่เขาก็ไม่กล้าสู้กับผมแล้วครับผมแล้วก็เขาก็ทำอะไรไม่ได้นะครับอืมทีเนี้ย เพราะว่ามีทั้งซาต้าฮายาเตะ ทูเรนมี skill หนีเยอะแยะ แล้วก็ Murad ไม่สามารถที่จะ burst ทีเดียวตายได้นะครับเพราะมันมี skill หนีกันนะฮะ ไอ้ผมดัก ผมดักแต่ว่าไม่มีใครมาผมก็เลยเคลียร์ creep ไป จังหวะนี้ creep เข้ากลางนะผมนะคอยก็ไปเคลียร์ตามที่คาดนะ ผมบอกเพื่อนว่าใจเย็นจะเปิด dark นะครับ
A blue team tower has been destroyed.
แต่เพื่อนเปิดไปแล้วครับ ผมก็ทำการคัดตัวหลังให้ครับผม ไปแบบล้วงตัวหลังให้ให้ไม่ให้มี damage นะครับผมจากนี้ผมก็โซนดูเพื่อนครับ ว่าค่ะเขาจะล้วงเพื่อนผมหรือเปล่าแล้วผมก็เก็บเทนไปได้ครับ จากวันนี้ Murad ได้กลับมาเงาครับผมผมก็ flicker แล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็เสียบไปครับผมได้ triple kill นะครับผมเออช็อตนี้โอ้ตึงอะ อันนี้ผมดูนาคอสนะผมผมดูนาคอสว่าเขาจะมาแบบตัดวงตัดคลิปหรือเปล่านะครับ แต่ไม่มีครับผม ไม่มีแบบนี้ผมสั่งเพื่อนเข้ากลางเลย เดี๋ยวบอกผมกดโซโล่แต่ผมพิมพ์เอานะ ผมแทงผมแทงผมแทงป้อมแล้วก็แบบ ป้อมแตก นาคอสก็ตายครับผมตายเกิดนะ ผมก็เข้าไปตีหน่อยตีผมตีธรรมดาตีสด โอเคเพื่อนเก็บได้หมดแล้วผมตีป้อมผมตีตีไม่เข้าตีป้อมไม่เข้าชิบหายแล้วตีป้อมไม่เข้าโอ้โอ้ shit ตีป้อมไม่เข้า holy shit นี่แหละข้อเสียของ Florentino ครับเป็น fighter ที่ตีป้อมโคตรกาก ช็อตนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ช็อตนี้คือผมบอกเพื่อนว่าห้ามเปิด dark นะผมถ้าเปิด dark เนี่ยมีโอกาสที่เราจะเสียเปรียบสูงนะครับ เอ่อ อันนี้นี่ผมพิมพ์บอกแล้วคือผมบอกว่าห้ามเปิด dark นะครับ เพราะเพราะว่าถ้าโดน last เนี่ย เราอาจจะแบบแพ้ fight ได้นะครับผมมันมัน fight เดียวจบนะเออ นี่เพื่อนผมโดนไถครับ อ่าอันนี้ Murad จะเข้ามานะเห็นปะคือ Murad ไม่กล้าเข้ามาครับถ้าไม่มีผมนะนี่ก็คือเข้าไปปาดเพื่อนผม นี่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 เห็นปะถ้าผมเดินใส่เนี่ยผมเดินใส่ทุกคนก็วิ่งหนีแล้วครับดูดูดูทุกคนเลยครับนี่นี่นี่ อันนี้คือ my game นะครับผม นี่ครับทุกคนจะหนีผมหมดเลยนะครับอันนี้ผมมันเห็นหนึ่งผมกดหนึ่งไปแล้วครับ ผมลำลำผมลำเสเทนผมลำเสเทนครับลำเสเทน ปุ๊บเทนตายครับ จังหวะนี้ให้เตะเอานาคอได้ฮะเฮ้ยเกือบได้ครับนิดเดียว แต่ว่าทุเรนจะปิดได้ไหม ทุเรนปิดได้ครับผมเพราะบูมสติ๊กนะครับผม เดี๋ยวผมก็ลำไอตัว Murad ตายไปครับผม ผมลำ Murad ตายโคตรเร็วนะเพราะว่าผมขัดได้นะแล้วผมก็ลำ cancel นะ ฝั่งผมก็กด warp กันเลยเฉียวๆเพื่อน เดี๋ยวคลิปมา อ่าผมก็อีกจะปุ๊บปุ๊บอ่ากด warp เลยนะครับผมใครจะดราม่าก็ดราม่าไปเลยนะครับผม ไม่ครับผม warp ไม่ให้กดนะครับผมอืม ก็เกมนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการที่เราสู้กับ Murad นะครับผม สังเกตได้ว่า Murad จะกล้าเล่นกับผมแค่ต้นเกมนะครับผมพอผมจับจังหวะได้ไหนก็ไม่กล้าเล่นแล้วนะครับผมมันจะทำให้ Murad ฝั่งตรงข้ามเป็นตัวที่ไร้ประโยชน์ทันทีเลยนะครับผมเออ ก็ประมาณนี้นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับ ทุกคนลาไปตัวไปกับ อย่าลืมกด ไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมพูดทั้งเกมโคตรเหนื่อยโอเคครับเจอกัน